อ่าสวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมนะฮะสองห้าหกสามครับ วันนี้พี่ๆมาจากจังหวัดลำพูนนะฮะอำเภอลี้มาดูรถไถที่บ้านเรานะครับ นี่ฮะเป็นฟอร์ดห้าพันเจ็ดเจ็ด พี่แกเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืน เป็นไงครับพี่ถูกใจไหมฮะรถคันนี้
ถูกใจครับ
ถูกใจนะ <laughs> เดี๋ยวลองขับลองขี่ดูยังฮะ
ลองแล้วครับ
ลองแล้วเขาสภาพเป็นไง หรือตามสภาพมันนะ
ตามสภาพครับเครื่องดีเกียร์ดีครับไฮดรอลิกก็ดีครับ
อ๋อก็ดีก็ดีอะไรก็ดีนะฮะ แล้วโทษพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาทิตย์คงพันธ์ครับ
อาทิพงษ์พันธ์อยู่อำเภอลี้
ครับผม
จังหวัดลำพูนนะฮะ
ครับ
โอ้นี่เดินทางมาไกลหลายร้อยกิโลเลยครับมาเดินทางมาบ้านเรานะฮะ มาดูรถไถฟอร์ดห้าพันคันนี้ครับ คันนี้เราขายตามแบบตามสภาพนะฮะ ดีพี่แกมาเห็นแล้วถูกใจครับ ก็เลยตกลงทำสัญญาวางมัดจำมาแล้วครับผมเดี๋ยวจะจะส่งให้ภายในวันสองวันนี้ฮะ นี่ครับ คันนี้ห้าพันทีห้าครับขายแบบตามสภาพหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะฮะ สภาพแบบนี้ครับ นี่ฮะ คือจังหวะเหมาะนะฮะพี่แกผ่านมากรุงเทพ ก็เลยแวะมาหาเรานะฮะ ที่กำแพงแสน นี่ครับ คันนี้เวลาสิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะสิบเอ็ดโมงเช้า ครับ คันนี้อุปกรณ์ติดรถจะเป็นด้านหน้าแข้งหลีหางเกียร์ซีมทีครับ ดับเครื่องหางไม่ได้มีร่วงนะฮะ นี่ครับผม ก็ขายแบบตามสภาพเดิมๆแบบนี้ครับเป็นรถที่พร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังเลยพี่นะ
ครับผม
<laughs> จะขอบคุณมากๆเลยฮะที่ให้ความไว้วางใจ เรานะฮะเดินทางมาหลายร้อยกิโลเลยครับเพื่อมาเลือกรถจากเรานะครับ ก็ได้รถดีๆไปใช้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง ท่านนะฮะ ที่ให้ความไว้วางใจ นะครับ ก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ
ครับ
ประสบกิจการงานประสบความสำเร็จนะฮะเอาไป หาเงินหาทองเข้าบ้านนะครับ ครับ คลิปนี้ ไม่มีอะไรนะฮะเอามาให้ชมกันครับผม ผมต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ หลายท่านนะฮะที่โทรมาสอบถาม ครับรถทางเราก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับคันนี้ ก็มีถูกถูกบ้างแพงบ้างแล้วแต่นะครับ นะฮะสำหรับวันนี้ คันนี้จบไปอำเภอลี้ครับลำพูนครับจะส่งวันอาทิตย์ครับ นะฮะพี่แกได้พี่แกได้ทำการมัดจำมาแล้วครับ นะฮะเอกสารคันนี้เอกสารทะเบียนพร้อมโอนนะฮะ นี่ครับ สวยดีๆแบบนี้ครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับการกดติดตามรับชมนะฮะอย่าลืมนะครับท่านใด ต้องการซื้อรถไถฟอร์ดนะฮะ หรือจะขายนะครับ โทรมาหาเราได้นะครับ หรือท่านใดไปเจอครับ ไปเจอไว้นะครับ แล้วก็โทรมาหาเราได้เรามีค่าแนะนำให้นะครับ เรามีค่าแนะนำให้นะฮะทุกที่ครับทั่วไทยเราไปซื้อหมดนะฮะขอเพียงแต่ราคาได้สภาพได้ นะฮะสนใจก็จะขายหรือจะซื้อก็โทรมานะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการกดติดตามและรับชมนะฮะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ